ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับสำหรับจี้ใหม่นะครับ จี้ เอ่อไพ่ทาโร่ดาร์กแบร์นะครับ อ่า เดี๋ยวไปทบทวนเรื่องของ skill จี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาใหม่ มาใหม่ อ่ะ ผมจะพูดแค่ไพ่ทาโร่ดาร์กแบร์นะครับ ที่เป็น จี้ top ของอีเวนต์นะนะ เมื่อเริ่ม turn แรกของเราเนี่ยนะครับ เลือกไพ่ทาโร่หมีนะครับ ก็จะมี สามารถรับการ์ดหนึ่งใบจากสามใบและยังคงอยู่จนกว่าจะจบเกมครับ อ่าเลือกได้สาม skill นะครับ skill แรกเนี่ยเมื่อเกิดคำเตือน victory ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะขังฝ่ายตรงข้ามสองครั้งนะครับ และเพิ่มค่าผ่านทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ skill ที่สอง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ landmark ของฉันมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้เอฟเฟกต์นะนะครับ เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ แล้วก็ค่าผ่านทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามเนี่ยโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายอาคารฝ่ายตรงข้ามที่เราเดินผ่านนะครับ ทอยทอยผ่านเขาแล้วก็ เอ่อถ้าเขาทาสีอยู่อะไรเงี้ยนะ เราก็จะยกเลิกการทาสีด้วยก็เพิ่มค่าผ่านทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม เอฟเฟกต์ผลกระทบคืออะไรนะครับเส้นเป็น skill เดียวกับพวกเอ่อ Dark Lane อย่างนั้นนะครับ ที่จะ เป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นอันตรายต่อใบนี้ของฝ่ายตรงข้ามนะครับลดจำนวน skill ตัวละครที่มีการแสดงผลจำกัดจำนวนจำนวนครั้งนะ และจำนวนการแสดงผลของ item ที่กำลังให้เป็นศูนย์ทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อหนึ่งทับหนึ่งนะครับจำกัดหนึ่งทับหนึ่งจำกัดสองทับสองจำกัดสามทับสามก็ว่ากันไปนะครับทุกอย่างจะเป็นศูนย์นะครับวงเล็บบอกว่าไม่รวมความสามารถเสริมนะครับอ่า option เสริมไม่เกี่ยวนะครับล็อก skill การรับการ์ด recharge อีกครั้งฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง turn นะครับจำนวน turn ของเอฟเฟกต์จะลดลงเมื่อจบ turn ของฝ่ายตรงข้ามโอ้อันนี้จะมีประโยชน์ต่อการเจอการ์ดพีฮยองหลังมากนะครับ บอกเลยว่าตายนะผมจะไปกับไวอาชาแล้วกันนะครับ ไป เอ่ออารีนาแล้วกันนะ เจอป้าคารินว่ะ ไม่ได้เจอสักพักแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยเจอ คุณป้าคาเรน เตะยับอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับ บางคนเนี่ยจี้เนี้ยหมดเป็นหมื่นนะครับ ถือว่าหนักมาก เอ่อ ผมทำอะไรดี ผมเลือกผลกระทบแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีจี้ที่เป็นการจำกัดจำนวนครั้ง ผมก็เลือกผลกระทบไปก่อน เขาคงไม่น่าเล่นบิ๊กหรอกนะ โอเค เอ้า skill ไม่ติดว่ะ skill ของ ไวอาชาไม่ติดนะครับ สิบสองไปนะครับ สร้างเมืองมาก่อน เอา เอา skill ให้มันติด แต่ skill ผมไม่ค่อยติดเลยวะ โอเค ติดยัง ย้ายนะครับ เอ้า ไม่ติดเหรอวะ ผมงงตรง skill ผมไม่ติดนี่แหละ อืม เขาจะดูดผมอีกรอบมันน่ะ เฮ้ย skill ผมไม่ติดเลยว่ะ มาหน่อย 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 โอ้โห ไม่ติดเลยอะ คืออะไรวะ มันเป็นไปได้เหรอ มาหรือยังครับ skill เออ ยึดพื้นที่ โอ้ มีแค่เกาะ เฮ้ย ทำไมไม่ติดเลยวะทุกคน โอ้โห กว่าจะติด ส่งป้าเข้าไปนะครับ นี่ เอฟเฟกต์ปล่อยไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างเป็นศูนย์ แล้วก็กลับเมืองตัวเองนะครับ มัน มันดีตรงเนี้ย เล่นไวอาชา อืมก็จะจบบิ๊กแล้วน่ะ ป้าคาเรนเล่นไม่ซื่อแล้ว ผมต้องไปเทคเมืองเขา ผมอาจจะไม่ค่อยเต็มที่นะครับทุกคน ตอนภาคเนี่ย เพราะว่าเจ็บคอนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเต็มที่นะ ขออภัยคนดูนะครับ แต่ก็จะพยายามรีวิวให้ทุกคนดูดีที่สุดนะครับ อาจจะไม่ค่อยแบบรู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่นะ มีการป่วยเล็กน้อยนะครับ ไปลูกพ่อ skill มาแล้วยัง การเต้นที่น่าหลงไหล ส่งเข้าไป มาบก็ให้เมืองแพงด้วยเป็นไงล่ะ เกือบหนึ่ง หนึ่งพันล้านเนี่ย เกือบหนึ่งบีนะครับ skill ดีไม่พอเมืองยังแพงอีก เออ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกเกมหนึ่ง โอ้โห เจอแต่ป้าคาเรนมาทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ skill หนึ่งผมเลือกทำลายอาคารนะครับ เวลาที่เราทอยผ่านนะ ไอ้ skill แรกเนี่ยเราเห็นกันบ่อยแล้ว ไอ้เรื่องของ เอ่อ ขังคุก พวกที่จะจบ victory ใส่เรานะครับ อันนี้ ทุกคนน่าจะเห็นบ่อย เฮ้ย อันนี้น่าเล่นผลกระทบนะ เออ ผมเล่นผลกระทบด้วย ถ้าจบไปเนี่ย ผมจะไปเล่นอีกสักเกมนึงนะ เขามี จี้ที่จำกัดครั้งไง จะได้เห็นชัดนะครับ บางคนไม่ ไม่รู้ไงว่า skill มันเป็นยังไงนะครับ ไอ้ผลกระทบเนี่ย อืม ได้สไปเดอร์แมนด้วย ไม่ใช่สไปเดอร์แมนเนี่ยซูเปอร์แมน รอเชือดเขารอเชือด โกงนะครับ เอาไว้อาชายังมีโล่ป้องกันในตัวเองอีกสองครั้งนะ ถ้าตกเมืองตัวเองอะ อ้าว ทำไมเขาทอยตกเองวะ นี่ไง เอฟเฟกต์ศูนย์นะครับ เห็นไหม หมวก หมวกดำตัวนี้นะครับ กลายเป็นศูนย์ทันทีนะครับ จบไวมาก อันนี้เขายอมเองเลยนะ โอ้ เจอไว้นาเดียว่ะ อ่า เจอกันนะครับ เขาเลือกผลกระทบนะ สกิลใกล้ เอ้ย การจัดที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ผมว่าผมแพ้ไว้อีกนาเดียแน่เลยว่ะ โอ้เบิ้ลสองด้วยอ่ะ เอาเรื่องนะครับ โอ้สองแลนแล้ว จะรอดไหมเนี่ยผมเนี่ย มีกลับเมืองกันรัวๆผมว่า อ่าผมเลือกทำลายแล้วกันนะ เดี๋ยวจะทอยผ่านดูนะครับ ทำลายเมืองไหม อ่า ทำลายอยู่นะ ถือว่าได้ผลอยู่ อุ้ย นาเดียไม่ไม่กลับเงาดิ โห แล้วไม่ตัดนางฟ้าด้วยนะ อะไรวะ ไม่ตัดนางฟ้าคืออะไรเนี่ย อือหือ แลนเขาสร้างสามแลนติดสามแลนเลยเว้ย บ้าหรือเปล่าวะ การเต้นที่นั่งไหลส่งเข้าไป อ๋อ ไอ้นี่เขาไอ้ไอ้นี่เขายังอยู่นะครับ เอ่อ ผมไปเก้านะ โอเค โอ้โห กล้า กล้ากู้ได้ไงเนี่ย สู้นะครับ ไปหาเขาไปหาเขา การเต้นที่นั่งไหลส่งเข้าไป เรียบร้อย ไม่กลับเงาเลย ตายสิครับแบบนี้ ประมาณนี้ถ้าประมาณนี้สำหรับการรีวิว จี้ใหม่นะครับ จี้เอ่อไพ่ทาโร่ดักแบร์นะครับ ก็บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ บอกบอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดนะ จี้นี้มันเถื่อนจริงนะครับ ใช้ได้กับทุกการ์ดเลยนะ ที่เป็นการ์ดล้มละลายนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยกันนะครับ ถ้ารีวิวไม่ถูกใจใครขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อีเวนต์นี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอใหม่อีเวนต์หน้านะครับ บ๊ายบายจ้า